เฮ้ยนี่มัน ดอกศักดิ์สิทธิ์ แอคคาลิบรา อ้าว Master Blade วะไม่ใช่ อุ้ย ชิปหายแล้ว ขามัน น้องตูอุ้ย what the fuck what the fuck
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเพื่อนพ้องน้องพี่สปีชีส์เดียวกันทุก คนเลยนะครับอยู่กับผมหัวฟูอยู่กันในเกม GuardianTales อีกแล้วมาถึง EP ที่ 6 ของเรานะครับเนื้อเรื่องยาวๆไปไม่ ช่วย ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับไปต่อกันเลย EP ที่แล้วเราก็ได้น้องตู่มาเป็นพวกนะครับถ้าใครยังไม่ดูผมก็จะขึ้น ด้านมุมขวาให้แล้วกันนะครับอย่าลืมแวะไปชม EP แรกๆด้วยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมเป็นนักธนูแล้วธนูตัวจริงต้องง้างแล้วยิงเฮ้ยโคตรเท่ อุ้ย โอ้โห วะ เท่จังวะ โอเคครับ แล้วผมก็ได้รองเท้าเพกาซัสมาด้วยนะครับ EP ที่แล้วสุดยอดมากไปฮะ โย้ย damage จะก็ได้ เออ จริงจริง จ้าสวยไอตู่ สวยตู่สวยทำดีไม่ดีอยู่นะเออดีมากไอตู่ ตี อัพ190เอายิงทะลุครับโคตรเก่งเราไปเดี๋ยวเราดู โอเคตรงนี้ไปไม่ได้ข้างล่างต่อครับ อะไรเอ่ย จับ อุ้ย เขายังไม่ทันได้เตรียมใจ ยิง ยิงยิงยิงเออสวยครับสวยครับพี่ดีครับท่าน ฮะไปไป โอ้โหทำไม monster เยอะงี้ตูระวังลูก เออ เออ แตก ฮะ ไปต่อครับ ใช่เหรอ เดี๋ยวฮะขออนุญาต กลับไปได้เปล่า เขากลับไม่ได้ด้วย ไม่ได้สำรวจอาช่างมัน ไปเรารีบไปกันดีกว่า ไปครับ โอเค อันนี้คือ quest รองมาครับผม ต่อไปเราจะเจออะไร กลับมา มีโอกาสได้คอนด้วยครับแบบนี้เราน่าจะได้คอน โอเค ขอบใจนะพระเจ้าข้าถึงรอดชีวิตมาได้โอ้โหเจ้าหญิงของเราไม่เป็นไรหรอกนะ เดี๋ยวข้าจะตามหาเพื่อนอัศวินของท่านให้ หมายความว่าเขาปลอดภัยใช่ไหม ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ห่างกันไกล เดี๋ยว ชู่แถวนี้มีเจ้าถิ่นอยู่พวกออกอะระวังมันจะโจมตีถ้าเราเสียงดัง โอเคเอาละค่อยๆตามเข้ามาอย่างช้าๆ เฮ้ย โอ้ ชีพหายแล้วมีสายเรียก ของพวกเรา ถ้าจะผ่านตรงนี้ไปควรปิดโทรศัพท์ด้วยสิ วิ่งครับ โอ้แสดงว่ามันเป็น part ที่แล้วนี่ที่โทรมาที่โทรไปหา เจ้าของโรงแรมก็คือไอ้นี่ด้วยก็คือเขาอยู่ตอนเมื่อกี้นะครับมันเป็นเรือไทม์เดียวกัน โจด้า หาเมงหาเมงอ่ะ เรียบร้อยแตก อะไรอ่ะ แผ่นศิลาลึกลับว่ะ เจ้าต้องมีกุญแจ โอ้ โอเคครับเราไปทางซ้ายกันก่อนเลยนะทุกคนนี่ไงง่ายๆง่ายๆ puzzle ง่ายๆ ได้มาอีกอันนึงแล้วฮะ ไปครับ เสียบเข้าไปจึ๊ก เหลืออีกอันนึงวะ อาจจะอยู่แถวนี้ครับ อุ้ย เดี๋ยวก่อนข้าจะช่วยทำลายไม่สิข้าจะช่วยเพิ่มพลังให้เฉียดขี้ไม่ใครวะ อุ้ย สวัสดีข้าคือช่างตีเหล็กผู้ที่ไม่รู้จักความล้มเหลว ถึงข้าจะมีฝีมือในการอัปเกรดอาวุธและเครื่องป้องกันที่ล้ำเลิศก็ตาม ก็แทบจะไม่มีลูกค้าเลย ดูดิมันจะมียังไงแต่ว่าข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก เอาดิถ้าเจ้าเจออาวุธแล้วก็ช่วยนำมาให้ข้าทีนะ แล้วข้าก็จะมอบกุญแจที่ต้องใช้เพื่อเข้าไปด้านในของป่านี้ให้เอากุญแจไปมันง่ายง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ แสดงว่าไม่มีลูกค้าเข้าใช่ไหมครับ <laughs> ลูกค้าไม่เข้าใช่ไหม โอเคครับฮิว โอเคไอ้เจ้าตู ไปเราคุยกันอีกสักหน่อย เราต้องไปหาไอ้ นี่นะ ไอ้อะไรล่ะไอ้เศษหินนะครับผมเศษศิลาลึกลับ ก็จะเอาไปเป็นเปิดประตูลับ นี่เดี๋ยวอันนี้ใครซ่อนอยู่ฮัลโหล ป้าเสียสติอะไรนะ ป้าเสียสติคนนั้นไปแล้วเหรอเดี๋ยว มึงมาแอบมึงตัวยังใหญ่มึงมาแอบตรงนี้อ๋อเราได้แล้วครับแผ่นศิลา เดี๋ยว ได้ศิลาแล้วเดี๋ยวขอสำรวจแป๊บหนึ่ง ยา ติดพิษครับ skill ติดพิษครับว้า archer ครับ นี่คืออะไร อ๋ออันนี้คือใครเอ่ยเฮ้เจ้าคนตรงนั้นน่ะ ว่าไงครับเจ้าดูแข็งแรงดีนะถึงจะไม่เท่าข้าก็เถอะ อยากมากู้กอบกู้โลกกับข้าไหมล่ะฮะ พวกกอบลินมันพยายามจะเปิดช่องว่างอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่อาจจะเป็นจุดจบของโลกใบนี้ก็เป็นได้ใครจะรู้ อะไร เป็น quest ไอ้นี่นะครับเป็น quest ย่อยออกมาอีก ปลดล็อกไป ฮะแล้วไงเจ๊แค่เนี้ย กูจะข้ามไปฝั่งนี้ไงวะ มันต้องมีทางทุกคน เราไปทางนี้ก่อน โอ้ยเหี้ย เออยิงครับแตกหนึ่งครับ โซดาครับ เรียบร้อย แตกสองครับ สวยฮะ ไหน โอ้250%แตกครับ โอ้มีทางอ้อมมีทางอ้อมทุกคนได้ละ เฮ้ยค้อนเอาค้อนสำหรับอัปเกรดว่า เอาเรื่องจัด ไปครับ เฮ้ยนี่มัน ว้า ดอกศักดิ์สิทธิ์ แอคคาลิบรา อ้าวมาสเตอร์เบดเหรอไม่ใช่ อุ้ย ชิปหายแล้ว ขามัน น้องตูอุ้ย what the fuck what the fuck เชี่ย โคตรโหดนี่มึงดาบเหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ย อ้อ มาแล้วไอ้ช่างตีเหล็ก โอ้สวัสดีข้าได้กลิ่นอาวุธเจ๋งๆมาจากที่ไหนสักแห่งอ่ะโอ้ชิบหายแล้วไม่ต้องห่วงข้าจะเพิ่มมูลค่าของมันให้เป็น10 เท่าเลย เฮ้ย โอ้โหกูยังไม่ทันได้บอกอะไรเลยตีเหล็กให้กูละเอาพัง โทษทีหักไปแล้ว โอ้ย ให้ตกมาอีกเลยเนี่ย ฮะไม่ต้องเสียใจไป ชีวิตก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือยังไง อ๋ออีนั้นเหมือนร้อนรนอะไรสักอย่างครับความแข็งแกร่งมีไว้แล้วแล้วลืมมันไปซะเถอะ ดาบขอโทษนะ ไม่ทราบว่ามีใครเห็น Master Blade บ้างไหม ดาบของข้าน่ะอยู่ตรงนี้ไงเอ็มเกิดอะไรขึ้นกับ Master Blade ของข้าน่ะ Master Blade ไม่ได้แข็งแรงจึงอยู่ ในที่ อะไรล่ะ ฟาร์มดาบแล้วโอ๊ย อะไรวะ ฟาดดาบไปดาบหักเจ้าไม่ได้นะอย่างนี้นะ ข้าต้องใช้ดาบเล่มนั้นปราบสัตว์ประหลาดหมู่ชั่วร้าย ทำให้ประเทศของฉันสงบขึ้นเข้าใจแล้ว นี่ ใช้ไอ้นี่แทนแล้วกัน อะไรวะเนี่ย เหี้ย ปืน สิ่งนี้มันใช้ยังไงหรือ แค่กดปุ่ม เดี๋ยวเจ้าจะได้เห็นสัตว์ประหลาดหมู่ชั่วร้ายกลายเป็นบาร์บีคิว What the fuck โอเค <laughs> ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยไอ้เชี่ยอะไรหนูน้อยหมวกแดง มึง มาเอาไอ้เหี้ยนี่นะ เจ้าไม่มีอาวุธใช่ไหม มี ไม่มีงั้นเหรอแย่จริงๆ เอาโหนึกอะไรดีๆออกแล้วแหละ อะไรรับนี่ไปสิ คืออะไรวะ อุ้ย หากกดเครื่องหมายเรียกตัวนี้ข้าจะมาหาเจ้าเพื่ออัปเกรดอาวุธให้เจ้านะ ข้าเฝ้ารอวันที่จะอัปเกรดของของเจ้า อยู่ โอ้ว้าวเดี๋ยวมึงตีดาบโคตรมหาเทพมึงตีหัก ไอ้ช่างชั่ว มึงตีดาบเหล็กกูหัก เออได้ ไม่อยากคุยกับมึงละ มึงตีดาบเหล็กดาบเอ็กคาลิเบอร์กูหักไอ้ช่าง อ่ะมาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวมันอยู่แถวนี้แหละอีป้าคนนั้นยังไม่ไป ตอนนี้เรามาเคลียร์ศิลาก่อนนะฮะ ป้าบ ได้อะไรเอ่ยได้อะไรเอ่ย คอตุมอัศวิน แมวเหมียว กูต้อง
似合うだろ。
เหมียวตาโด เรามาตรงนี้ก่อนนะ ว้าว โอ เค อะไรเอ่ยอะไรอีกเนี่ย อะไรวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยวิญญาณผีไม่มีอะไรที่จะต้องกลัว ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้า ข้าแค่ครั้งนี้นะ เชี่ยอะไรเนี่ยล้อเล่นโอ้โหผีมารยาทดีด้วยผีกวาน เราวิญญาณผู้พิทักษ์เช่นข้าปกป้องดูแลสมบัติแห่งป่านี้มาเป็นเวลาช้านานแล้วแต่ว่ามีปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะสิ่งนี้ flashback ครับ อะไรเกิดขึ้น อ่ะฮะ ข้าชอบวิญญาณเป็นผู้พิทักษ์ที่คอยคุ้มกันสมบัติแห่งป่านี้อยู่ข้างๆนี่แหละ สมบัติของป่า เขาน่ะไม่สนใจอะไรอื่นนอกจากการปกป้องสมบัติ ดังนั้นข้าจึงตั้งใจทำให้เขาหันมาสนใจข้าเลยลองมาหมดวิธีแล้วไม่ว่าจะเป็นวิธีไหน ว่ากันไปมี โพท่านลึกลับอยู่ด้านในของ ประมาณท่านจะลองไปตรวจสอบดูด้วยกันไหมล่ะฮะท่านอัศวิน ก็ต้องขอโทษด้วยข้ายุ่งมากเพราะข้าต้องคอยคุ้มกัน อยู่ที่นี่นะ เต้า อ้าวแม่งหลับ ไอ้เหี้ยตกใจไหมล่ะ ขอบใจนะข้าเกือบเผลอหลับไปและทิ้งสมบัติเอาไว้ซะแล้วเอ้าไอ้เหี้ย จะมาไอ้ดึงความสนใจเขาดันไอ้นี่นะ ดีๆถ้าอย่างนั้นตามข้าเข้ามาอย่าส่งเสียงตะโกนแบบนี้เราคุยกันเมื่อกี้นะ ข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยฮะ โอเค ช่วยด้วยออกนายกำลังโจมตีข้า ขอบคุณที่ช่วยข้าไว้ เดี๋ยว ทำไมรังเกียจไปดื่มชากับข้าสักวันไหมล่ะฮะ ขอบใจนะแต่ข้าไปไหนไม่ได้หรอกข้าจะต้องคอยปกป้องสมบัตินี่นะเจ้าเข้าใจไหม เศร้า แขนมึงนี่เยอะเหลือเกิน โหฟังแล้วเศร้าว่ะสุดท้ายแล้วข้าก็เข้าใจว่า ถ้าเปลี่ยนใจเขาได้ ก็จะไม่มีวิธีอะไรแล้วเหลือแล้วช่วย แต่ว่าสมบัติแห่งป่านี้มีเพียงนักรบที่ผ่านการทดสอบเท่านั้น ข้าขอร้อง ช่วยเอาชนะบททดสอบแห่งป่าคุณสมบัตินี้เถอะ โอเครับ quest เราต้องไป เอามีดนะครับจบ part นี้ ปลดล็อกสมบัติป่าแห่งพงไพร อ๋อโอเคครับ เราสำรวจต่อแป๊บหนึ่ง อ๋อ เฮ้ย โอ้นี่ไง อ๋อ โยต้าเรียบร้อยแตกหนึ่ง เออ เรียบร้อย เฮ้ย ผ้าเช็ดหน้าของเจ้าหญิงนี่หว่าเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปขึ้นไปได้ไงวะ สงสัยไปไม่ได้ โอเคทุกอย่างครบแล้วนะฮะไป โอเคครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนสำหรับเกม GuardianTales EP ที่ 6 นะครับผม part 6นี้เป็นอะไรที่ มีอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับติดตาม EP ต่อไปได้ใน เกมGuardianTales เนื้อเรื่อง EP ต่อไปเราจะไปเอาดาบ ผ่านบททดสอบของป่านี้ได้หรือไม่นะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยบ๊ายบาย เจ๋ว